กัญญ์ณณัฏฐ์ ยูงรัมย์นะคะ ก็เรียนจบวิศวะม.เกษตรนะคะ สาขาโยธาชลประทานเนาะก็คือเราก็เป็นได้ทั้ง ทำถนนก็ได้นะคะทำประปาก็ดีทำไฟฟ้าก็ได้ก็คือครบเลยนะคะ เป็นคณะที่เรียนหน่วยกิตเยอะที่สุดแล้วนะคะแล้วก็ จบออกมาจบ 3 ปีครึ่งเนาะจบออกมาก็ได้ทำงานในสายอาชีพอยู่ 2 ปีนะคะ รักมากค่ะชอบมากเพราะว่าเป็นผู้หญิงคนเดียวท่ามกลางผู้ชายหลากหลายนะคะ ในดงแบบเป็นดอกไม้ที่สวยงามนะคะ ไม่ต้องมีตัวเทียบกับใคร ก็มีความรู้สึกว่า happy กับอาชีพตัวเองมาก แต่ว่าจุดเปลี่ยนจุดหนึ่งที่ทำให้เราไปต่อกับวิศวะไม่ได้ก็คือเงินไม่พอใช้ เพราะว่ากว่าจะเรียนจบเนาะแม่เมอก็ต้องหาเงินแบบติดหนี้ติดสินอะไรมาเยอะแยะกว่าเราจะจบปริญญาตรีมาได้ คือช่วงนั้นมันหนักหนามากนะคะ ก็เลยหางานทำเพิ่ม ได้เข้าไปก้าวไปสู่ วงการการขายแบบงงๆก็แล้วกันนะคะ เป็นวงการการขายแบบงงๆ เข้าไปก็มีโอกาสได้เรียนรู้เรื่องงานขาย การทำคอนเทนต์ การทำภาพ การทำ advertising โฆษณาออนไลน์ มันคือยุคFacebook เมื่อ 10 ปีที่แล้ว นั่นแหละเราได้มีโอกาสก้าวเข้าไปอยู่ตรงจุดนั้นนะคะ ก็เลย มี skill ในการขายของในการทำ ad ออกมา ทีนี้พอจบจากวงการการขายตรงนั้นเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย เราก็น่าจะเอาออกมาทำเองได้เป็นธุรกิจของตัวเอง ตอนแรกก็ไม่ได้กะว่าแบบจะทำเป็นธุรกิจอะไรใหญ่โต แต่ว่าก็เอาแค่พอแบบเลี้ยงตัวเองได้ เลี้ยงครอบครัวได้เราโอเคแล้ว แต่ทีนี้ก็ทำไปทำมาก็เกิดเป็นธุรกิจนะคะ จากวันนั้นจนถึงวันนี้จนถึงปัจจุบันค่ะที่เป็น Active 28 ณ ตอนนี้ ตอนนั้นเนี่ยเราก็กำลังไต่เลเวลงานในส่วนของสายวิศวะสาย engineer เนาะแน่นอนว่าการที่เราจะสามารถขึ้นเงินเดือนในสายอาชีพของวิศวะได้มีอยู่ 2 อย่าง 1 ก็คือเราจะต้องมี skill งานที่มากขึ้นนะคะ 2 ทางลัดเลยจ้ะน้องๆจ๋าเปลี่ยนที่ทำงานจ้ะ ทำงานที่หนึ่งแล้วเปลี่ยนอีกที่หนึ่งเนี่ยเงินเดือนก็จะเพิ่ม 2-3 พันได้เลยทันทีนะคะ แค่เราแบบเก็บ skill เก็บโปรไฟล์จากที่ทำงานเก่ามา ทีนี้เราก็เล็งเห็นแล้วว่ามีอยู่บริษัทหนึ่งที่แบบโอ้โหให้โบนัส 11 เดือนออกข่าวแบบทั่วประเทศไทยช่อง 3 ช่อง 7 ต้องรู้ เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ในวงการอสังหาเจ้าหนึ่ง เราก็เพียรพยายามที่จะเอาตัวเองเข้าไปในจุดนั้นให้ได้เข้าไปสมัคร 10 รอบ ได้สัมภาษณ์ 5 รอบจนในที่สุดได้รับการคัดเลือกเข้าไป พอดีมันเป็นจังหวะพอดีกับที่เราได้เข้าไปในวงการการขายไปแล้วนิดนึงแบบได้เรียนรู้ไปควบคู่กันอะ ตอนนั้นต้องบอกว่าที่เข้าไปยืนที่จุดของวงการการขายอะค่ะที่เรียกว่าขายตรงเนาะ ไม่ได้ได้เงินนะยังไม่ได้ได้เงินเยอะเป็นกอบเป็นกำเป็นชิ้นเป็นอันอะไรเลยนะแต่ว่าเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ย ความเชื่อว่าเราจะไปได้ไกลอ่ะเราจะรวยเราจะมีฐานะจากตรงเนี้ยมันมากกว่าวิศวกรที่เราทำอยู่อ่ะ เราก็เลยตัดสินใจตอนนั้นได้เข้าไปแล้วนะบริษัทในฝันเนี่ยได้เข้าไปแล้วสมัคร10สัมภาษณ์5รอบจนที่สุดได้เข้าไปทำงาน7วัน โทรหา HR พี่คะหนูขอลาออกค่ะโห HR อึ้งมากน้องคือพอเขาอยู่กับเราตั้งแต่เราไปสมัครรอบที่10สัมภาษณ์รอบที่5จนเขาคัดเราเข้าไปเกิดอะไรขึ้นมีอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยหนูว่าหนูเจอที่ที่จะเปลี่ยนชีวิตหนูแล้วค่ะนี่มันน่ะลาออกมาเลยนะคะแบบไม่มีอะไรเลย support นะก็คือมาสู้จากแบบศูนย์ด้วยกันแบบสวิตช์เลยอะจากสายวิศวะที่เราเรียนมาแบบ3ปีครึ่งเนาะสวิตช์มาเป็นแบบแม่ค้าออนไลน์ไปเลยอะไรเงี้ยแต่ด้วยความเชื่อแล้วก็ศรัทธาอย่างแรงกล้ามากว่าฉันจะรวยจากอาชีพนี้ค่ะ เป้าหมายที่ชัดเจนของพี่ตอนนั้นก็คือตอนที่เราออกจากวงการขายตรงตอนนั้นนะคะที่เราทำ ad ออนไลน์แล้วก็ได้ค่าลิขสิทธิ์คือช่วงนั้นก็ถือว่าแบบโอเคอยู่ทีนี้เราตัดสินใจออกมาด้วยเรา มีลูกมีน้องอะเนาะก็ คิดเลยค่ะคิดง่ายๆเลยเอาไว้หลอกหลอนตัวเองเลยว่าลูกโตมาลูกจะเรียนโรงเรียนอะไร ค่าเทอมลูกเท่าไหร่ ลูกจะนั่งรถอะไรไปโรงเรียนเราเป็นเด็กคนหนึ่งที่พ่อขับรถมอไซค์ไปส่งที่โรงเรียนแล้วก็มีอุบัติเหตุตามท้องถนนบ้างเราเป็นเด็กที่เคยรถชนแล้วรถล้มอะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากให้ถ้าเลือกได้เราก็อยากให้ลูกเราอยู่ในจุดที่ดีกว่านี้ลูกคือแรงบันดาลใจที่แบบสู้ทำให้เราแบบสู้สุดฤทธิ์มากๆลงทุน ไม่อยากจะคือเขาเรียกว่าอะไรอะถ้าพูดไปคงจะไม่เชื่อเราลงทุนหลักร้อย ลงทุนหลักร้อยไม่ได้แบบสต็อกของหรืออะไรตอนนั้นก็คือเหมือนเป็นตัวแทนเขาไปหาว่าสินค้าตัวไหนน่าขายพี่หนูขอขายหน่อยนะเอาเงิน300ยิง ad วันละ300ยิงไปโดนบล็อกไปโดนปิดไปโดนหิ้วไปร้องไห้บ้างขายไม่ได้บ้างมองหน้าลูกบ้าง มันก็เป็นความแบบเป็นถือเป็นรสชาติที่เขาเรียกว่าเคี่ยวเข็นเรามาให้เราต้องเจอกันละกัน แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยไปหมดตัวเลยนะหมดเลยแบบหมดจริงๆไปยืมเงินเพื่อนของสามีโชคดีมากๆนะคะที่เขาให้ยืมนะคะไปยืมเงินเขามา 5,000 บาทเพื่อเอามายิง ad 5,000 บาทนี่แหละเพื่อนจะบอกว่าเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเพื่อนเลยเพราะว่ามันไม่ใช่เงินเรามันคือเงินคนอื่นที่เราต้องรับผิดชอบอะไม่อยากเสียเพื่อนเราต้องคืนเขาให้ได้ ก็ลูกก็ต้องเลี้ยง ad ก็ต้องยิงของก็ต้องขายสินค้าก็ต้องแพ็คโทรศัพท์หาลูกค้าเองทุกอย่างสิ่งลูกนอนตอนกลางวันเราก็มากด ad แล้วก็สวัสดีค่ะคุณลูกค้าที่โทรเข้ามาสนใจตัวนี้นะคะปิดการขายบาบาบาไป หลับหูหลับตาทำอยู่แบบนั้นนะคะสักประมาณ ครึ่งปีได้ ก็ได้บ้านหลังแรกให้ลูกสาว ทีนี้จุดเปลี่ยนก็คือต้องบอกว่าเป็นสินค้าตัวหนึ่งที่เหมือนเราเป็นตัวแทนให้เขาก่อนในช่วงแรกก็คือเป็นเกี่ยวกับสกินแคร์น้ำนมอูฐอะไรทั่วไปแล้วก็ทำมาตอนนี้เข้าปีที่ 9 ละคือต้องบอกว่าแบรนด์สกินแคร์เกิดขึ้นเป็นดอกเห็ดทุกวันนะแต่เรายังยืนอยู่ได้มา 9 ปีเนี่ยก็คือคุณภาพแน่นอนแล้วล่ะเราทำกับเขากับ partner ท่านนั้นนะจนเขาแบบ ชวนมาแบบเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ร่วมกัน ตัว Product ล่าสุดที่ยอมออกมาเป็นเจ้าของแบรนด์ใช้คำนี้นะ ยอมออกมาเป็นเจ้าของแบรนด์เพราะว่าคุณภาพมันดีจริงๆเนื่องจากว่าเรา finding สูตรเนี้ย มา 5 ปีกว่าที่จะออกมาเป็น Final Product ให้ทุกคนได้เห็นได้ทำการตลาดในปีนี้ก็มั่นใจมากๆว่าสินค้าดีแหละสินค้าดีเลยแล้วเราก็มั่นใจที่จะขายแล้วก็คิดว่าผู้บริโภคได้ใช้ก็จะรู้สึกภูมิใจไปกับเราว่าเราได้คัดสินค้าดีๆมาให้คุณแล้ว อันดับแรกก็คงจะต้องเป็นความสู้ก่อนค่ะคือทุกวงการมันคำว่าธุรกิจมันคือการแข่งขันเนาะถ้าคุณไม่สู้ก็แพ้ไปนะคะสู้เนี่ยสู้ด้วยอะไรสู้ด้วยการปรับตัวนะคะพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนเทคโนโลยีเปลี่ยนเร็วมากนะคะสู้ด้วยความรู้10 ปีที่แล้วที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จมาใช้กับตอนนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเรียนรู้ตลอดเวลาสู้ด้วยความจริงใจคุณภาพที่มีกับลูกค้าลูกค้าคือแรงผลักดันสำคัญที่ทำให้เรายังคงอยู่ณปัจจุบันนี้เป็นเวลา10 ปีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นการที่เราจะคัดคุณภาพสินค้าแล้วการที่เราจะ CRM เขาดูแลเขาเนี่ยมันต้องมาจากใจจริงๆคือทีมงานเพื่อนเนี่ยตั้งแต่กระบวนการการยิงแอดสื่อสารออกไปหาลูกค้าจนถึงกระบวนการแพ็คของเนี่ยทุกคนเขาเรียกว่า appreciate อะซาบซึ้งแล้วก็ขอบคุณลูกค้าหมดนะคะว่าแบบขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้ขอบคุณที่ทำให้เรามีรายได้เลี้ยงครอบครัวแล้วก็เราก็จะดูแลแล้วก็เสิร์ฟสิ่งดีๆให้คุณตลอดไปถ้าเรายังคงทำอยู่ค่ะ ปีนี้เป็นปีที่เราเปิดตัวทำแต่ก่อนหน้านั้นน่ะก็คือประมาณ5ปีที่จุดประกายว่าเราจะทำตัวนี้ขึ้นมาแต่ในระหว่าง5ปีนั้นก็คือเราไฟล์สูตรอยู่ว่าแบบสูตรไหนที่มันจะจึ้งจริงๆเพราะว่าเรามันคือ pain point เราว่าเราเป็นผู้หญิงอะเราอยากสวยเร็วอะไรที่สวยเร็วๆเนี่ยเราชอบมากแต่สวยเร็วมันต้องไม่ตายด้วยนะ <laughs> มันต้องปลอดภัยก่อนด้วยอันดับแรกเพราะฉะนั้นนวัตกรรมอะไรอะที่มันจะมาตอบโจทย์เรื่องพวกนี้ก็ไฟล์ได้ว่าเป็นนวัตกรรมตัว encapsulate ของ Lonza ที่เราไปเขาเรียกว่าเป็น partner นะคะกับ Lonza ประเทศญี่ปุ่นก็คือแบบผลิต end up product เลยอะจากประเทศญี่ปุ่นเนี่ยทั้งแคปซูลเลยแล้วก็ค่อยมาบรรจุที่ไทยค่ะคือตัวนี้ภาคภูมิใจมากเพราะว่าเห็นผลไวแน่นอนค่ะ แลคเตียมมีวิธีการมัดใจลูกค้ายังไงให้ลูกค้ากลับมา strategy หรือว่ากลยุทธ์ของ Active 28 ของเรานะคะมีวิธีการมัดใจลูกค้าอยู่2แบบ1ก็คือเรามัดใจจากตัวผลิตภัณฑ์หรือตัวสินค้าที่ต้องมีคุณภาพจริงๆสินค้าต้องขายตัวเองได้ลูกค้าไปทานไปกินไปใช้แล้วรู้สึกดีจะกลับมาซื้อซ้ำด้วยตัวเองเป็นปัจจัยเดิมเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว2ทีม CRM นะคะก็คือทีมดูแลลูกค้าที่ ประดุจญาติมิตรนะคะ บางสายเนี่ยโทรคุยกัน 1 ชั่วโมงนะคะ เรื่องลูกเรื่องผัวไม่เกี่ยวกับสินค้าเลยค่ะ แต่สุดท้ายแล้วก็น้องมีโปรอะไรบ้างเดี๋ยวพี่ขอซื้อขออุดหนุนหน่อย มันคือการสนิท ไว้ใจเหมือนญาติพี่น้องที่มาแนะนำสิ่งดีๆให้กัน อันนี้คือความใกล้ชิด closer ระหว่างแบบทีมลูกค้าสัมพันธ์ของพี่กับตัวลูกค้าเอง มันก็เลยทำให้ 2 ปัจจัยเนี้ย คงความเป็น Active 28 ที่ไม่ว่าเราจะออกสินค้าตัวไหนมา แล้วก็โดยเฉพาะตัว lactiumcomplex เนี่ยลูกค้าก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีมากๆค่ะ ความกลัวเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วค่ะที่จะมีในการเริ่มทำอะไรสักอย่าง เพราะถ้าคุณไม่กลัวแสดงว่าคุณไม่ได้อยากจะทำมันจริง ๆ หรือคุณไม่ได้คิดจะทำมันจริง ๆ วินาทีที่คุณมีความกลัวเนี่ยให้บอกกับตัวเองไว้เลยว่าถูกแล้ว ความรู้สึกเนี้ย mindset เนี้ยมาถูกแล้ว พอคุณกลัวแล้วคุณมันจะเกิดอะไร เกิดความระวัง เกิดความมองหาว่ามันจะพลาดตรงไหนได้อีกบ้าง และเราจะไปปิด ข้อผิดพลาดที่มันจะเกิดขึ้นจากความกลัวของเรา แล้วก็ไม่ต้องรอพร้อมค่ะ ไม่มีใครพร้อม 100% ที่จะลงมาสร้างหรือทำอะไรใหม่ๆสักอย่าง เราอยากจะสร้างอะไรใหม่ๆ แน่นอนว่ามันเกิดจากความกลัวและความไม่พร้อมอยู่แล้ว ลงมือทำทันทีอันนี้สำคัญมาก พอเรารู้แล้วว่าเรากลัวอะไร เราไปศึกษาเพื่อปิดความกลัวนั้น เราไม่พร้อมหรอก แต่เราต้องทำก่อน เพราะถ้าเราไม่ทำเราจะไม่รู้ว่าเราขาดอะไร อะไรยังไม่พอ เพราะฉะนั้นนี่คือ 3 ข้อที่พี่อยากจะฝากให้กับ หลายๆคนที่อยากจะก้าวเข้ามาในวงการออนไลน์ก็แล้วกันนะคะว่าไม่ต้องรอพร้อม ความกลัวเป็นสิ่งที่มีแล้วดีค่ะ ถูกต้องแล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมลงมือทำทันที เพราะถ้าคุณไม่ทำวันนี้คุณจะไม่รู้เลยว่าคุณขาดอะไร คุณยังไม่พร้อมด้านไหนอยู่นะคะ แล้วพอคุณลงมือทำแล้วคุณจะได้รู้ว่าอ๋อ มันก็แค่นี้นี่ เฮ้ยเราก็ทำได้ หรืออ๋ออีกเยอะเลยว่ะเดี๋ยวเราต้องไปเรียนรู้เพิ่ม แค่ 3 ข้อนี้เริ่มจากเงินหลักร้อยแบบเพื่อน ก็สามารถที่จะมีธุรกิจ100 ล้านแบบเพื่อนได้นะคะ